สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะอ่ะคลิปนี้หมอน้องจะมาทำในหัวข้ออะไรที่ขัดขวางการกลับมาของเขานะคะอ่ะพลังงานสุ่มพลังงานรวมอ่ะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าไม่ตรงเลยเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะคะ แต่มองว่าถ้าคุณผ่านเข้ามาโดยบังเอิญอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ โอเค อะไรที่ขัดขวางการกลับมาของเขา ไพ่ Three of Pentacles นะคะ เขากับคุณน่ะ เหมือนกับน่าจะเป็นเพื่อนกันเนาะ เออ เป็นคนคุยอะไรแบบนี้ก็ได้ Three of Pentacles เคยเหมือนปรึกษาหารือพูดคุยอะไรกันบางอย่างก็ได้นะคะ Eight of Wands นะอ่ะอาจจะจาก ออนไลน์หรือว่ารู้จักกันทางที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไพ่ Strength อะไรที่มันขัดขวางการ กลับมา ของเขาอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ Three of Cups จริงๆเขาอยากกลับมานะเนี่ยเขาอยากมาคืนดีกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า คุณเองก็มีอิทธิพลต่อจิตใจของเขาอะนะเออคุณเคย ช่วยเหลือดูแลอะไรเขาหรือเปล่านะคะ เขาเองคิดถึงคุณอยู่อยากกลับมาหาคุณนะคะ เป็นความรักเก่าๆได้ในวัยเด็กอะไรแบบนี้เป็นเพื่อนในวัยเด็กแล้วก็ย้อนกลับมา คบหากันอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ Seven of Cups อืม เดี๋ยวดูก่อนอะไรที่ขัดขวางการกลับมาของเขา ไพ่ Two of Pentacles อืมคือจริงๆคนเนี้ยดูจากพลังงานแล้วเนี่ยเขา มีความอยากกลับมาหาคุณ มากๆเลยนะ อืม อ่ะ Nine of Wands แต่ว่ามัน มันเหมือนกับประมาณว่าเขาต้องไปสะสางอะไรบางอย่างที่มันยังยุ่งยากในชีวิตของเขาอยู่อะนะคะอ่ะเหตุผลก็คือเขาก็ยังยังไม่พร้อมมันเองนะอ่ะยังไม่พร้อมที่จะกลับมา นั่นแหละนะคะ The High Priestess อืมคนคนนี้ มีอะไรบางอย่างที่ยังเป็นความลับ กับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ Four of Wands อ่ะบางคน เขาอาจจะมีครอบครัวครอบครัวอะไรแล้วก็ได้นะ แล้วก็อาจจะมาแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรกับคุณแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะไพ่ The Hangman อ่าเขากำลังติดขัดอะไรบางอย่างอยู่นะคะอ่ะแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูซิว่าติดขัดเรื่องอะไร อ่า Seven of Swords นะอ่ะหมอน้องมองว่าคนคนนี้ น่าจะไม่ซื่อสัตย์กับเราหรือว่ามีความลับอะไรบางอย่างอ่ะเขาทำอะไรที่มันลับหลังเรา อ่าทำความผิดกับเรานั่นแหละนะคะ มันเลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะกลับมานะไพ่ The Chariot คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ มันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวต่างถิ่นอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน หรือทำงานที่จะต้องเดินทงเดินทางอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่อยู่กับที่อ่ะ นะคะมันมันเลยเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยเป็นการไปขัดขวาง ให้เขากลับมานะเขากับคุณมีความแตกต่างกันมากด้วยนะคะ คนคนนี้เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอายุ Wheel of Fortune มันเหมือนกับว่าให้มันขึ้น ขึ้น ขึ้นอยู่กับโชคชะตาอะไรแบบนี้ไปก็แล้วกันนะคะ อืม The Sun อ่ะฮะ ในตอนนี้ช่วงชีวิตของเขามันก็มันก็ดูแฮปปี้ดีนะ มันก็ดูมีความสุขดีอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวของคุณก็น่าจะเช่นเดียวกันหมอน้องมองว่าคนคนนี้ไพ่ The Star ไปเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรแล้วนะ เหมือนเหมือนไปมีชีวิตใหม่อะนะคะ แล้วเขาอาจจะต้องมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาก็ได้ไพ่ Emperor ขึ้นมาเนาะ อาจจะเป็นพ่อคนแม่คนแล้ว หรือไม่ก็อาจจะต้องมีหน้าที่การงานที่เขาจะต้องดูแลและผิดชอบสูงอะนะ อ่ะ อะไรที่ขัดขวางการกลับมาของเขา Five of Wands เขามีความสับสนเนี่ย นะเขามีความสับสนว่าไอ้อุปสรรคต่างๆ นานา หรือความแตกต่างระหว่างระหว่างเรากับเขาอ่ะ มันจะทำให้เรากับเขาอ่ะมันมันกลับมา คบกันได้เหมือนเดิมไหมนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการ ทัศนคติอะไรไม่ค่อยตรงกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือเขาอาจจะมีอคติกับเราก่อนหน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่ The Fool เขายังเหมือนทำตัวแบบ อืม ไร้แก่นสารอะเออหมายหมายถึงว่าไม่ต้องการการผูกมัดนะคะ เออ ก็คือ ยังเป็นคนเจ้าชู้ นั่นเองนะะยังไม่ได้ต้องการที่จะหยุดอยู่ที่ความสัมพันธ์ อ่าอะไรจริงจัง Queen of Wands นะคะ <coughs> แล้วหมอน้องก็มองว่าเขายังอยากที่จะหว่านเสน่ห์เออ อยากจะหว่านเสน่ห์หรือยังอยากเช็คเรตติ้งอะไรแบบนี้อยู่นะ <coughs> แน่นอนความสัมพันธ์ มันมีแนวโน้มว่าจะมีมือที่สาม นะคะ หรือว่า ระหว่างที่เขาห่างหายกับเราไปอ่ะ เขาดันไป เริ่มต้นใหม่กับใครแล้วหรือเปล่านะ แล้วมันก็เหมือนกับว่า เขาก็กำลังชั่งใจหรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่ามันไม่แฟร์หรอกนะ ถ้าเกิดว่าเขา จะกลับมาหาคุณในตอนนี้นะคะอ่า แล้วก็ มันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณนะคะไพ่เดทอะหมอน้องก็มองว่า สาเหตุหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้คุณกับเขามันมีการจบไปแล้วนั่นเองนะคะอ่ะความสัมพันธ์มันมีการจบไปแล้วนะอ่ะแล้วก็ไม่เราก็เขาอ่ะที่ไปเริ่มต้นกับคนใหม่ไปแล้วนะ อืมเหมือนเขาเขาตัดสินใจเองอ่ะคุณก็ตัดสินใจเองเหมือนกันนะที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าเกิดกลับมามันก็จะกลายเป็นแบบความรักระหว่างเราสองสามคนอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมันก็จะมันก็จะไม่โอเคนะอ่ะนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ที่ที่ขัดขวางให้เขา อ่ากลับมานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกสัก สักสามใบนะคะ The Empress จริงๆคุณเองก็เป็นคนที่ดีสำหรับเขามากที่สุดแล้วเหมือนกันนะอ่ะ Two of Wands เขายังมีความคิดถึงคุณอยู่ไกลๆนะคะ อืมคุณดีที่สุดสำหรับเขาแล้วก็ไพ่ Temperance นะอ่าเขาหวังว่าชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นอะไรขึ้นนะคะ อืม แล้วก็ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเนี่ยมัน มันก็ เหมือนเดิมหรือว่าอาจจะมีมีแบบเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ขึ้นด้วยนะคะอ่าเขาก็พยายามที่จะ move on จากคุณนั่นแหละแต่เขาก็ยังไม่ได้ move on เขายังมี passion ให้คุณอยู่นะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะอ่าสำหรับหัวข้อที่ว่าอะไรที่ขัดขวางการกลับมาของเขานะอ่ะพลังงานที่หมอน้องเห็นอยู่ก็คือ เมษสิงห์ธนูนะคะราศีธนูเด่น ราศีพิจิกเด่นนะคะราศีพิจิกเด่น รา